สวัสดีครับผมวันนี้พบกับบุญหลายสายสูงนะครับ จะไม่ทีเด็ดบอลคู่เอ็มโปลีกับ อูดิเนเซเนี่ยครับ เจ้าบ้านเอ็มโปลีนะครับ ผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานะก็ถือว่าเฮ็ดผลงานได้ ยังบ่ มีส่งบันไดนะครับ เกมในลีกหาเกมหลังสุดก็เป็นการชนะสองเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งเกมด้วยกันครับขณะที่ที่ทีมเยือนอย่าง อูดิเนเซ่นะครับผลงานโดยภาพรวมในช่วงหลังของเขานะก็ต้องบอกว่าฟอร์มยังเบิ่งกระท่อนกระแท่นมาอย่างต่อเนื่องครับเพราะเกมในลีกสิบสองเกมหลังสุดพวกเขาก็เก็บชัยมาได้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับ และเกมนี้ก็อูดิเนเซ่ก็ เขาก็ต้องบุกมาเจอกับทางด้านทีมเจ้าบ้านที่มองว่าก็บ่ได้เบิ่งเป็นงานที่ง่ายปานใดนะครับเพราะถ้าเทียบ กันจากในเรื่องของฟอร์มภาพรวมกับเกมในลีกช่วงที่ผ่านมานะครับ มองว่าเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีนี่เขาก็ยังค่อนข้างดี เบิ่งดีกว่าหลายนะครับทางด้านทีมเยือนที่เก็บชัยในลีกมาได้เพียงแค่ เกมเดียวเท่านั้นครับจากสิบสอง นัดหลังสุดในลีกอยู่พอสมควรบวกกับถ้าเบิ่งจากสภาพความพร้อมของทีมในเกมก็ต้องบอกว่าเป็นทางด้านทีมเจ้าบ้านอย่างเอ็มโปลีนะครับ ที่สภาพทีมถือว่าค่อนข้างเบิ่งสมบูรณ์กว่านะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฟันธงเอ็มโปลีนะครับ น่าจะ เอาชนะแบบ สบายนะครับสำหรับใครมาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องไลค์ด้วยครับขอบคุณครับ